ตุยหน่วนหน่วนเลยนะไปดีก็ไปมองเนาะมานี่จะมากินอ่าเนี่ยเกาะสวยจุข้องบาวแซกบาวแซกนาแล้มาท่าติดตามผสมเนาะสองข้อโข้อไผ่ผู้ที่บอกกินดิบเด้อจัดเป็นระเบียบเลยอ่าเรียบร้อยแล้วนี่ซอยมาแล้วเนาะเขียมขึ้นนั่นผักเข้า ชิมเนาะครั้งแรกไนดะ้นีก็ได้ปไปคือว่าเรียวเราเกี่ยมชิมสรสชาติเนาะอันนี้ก็เป็นเจียวเพียคุ้นๆเข้มข้นเนาะขอโทษข้อไข่ผู้ที่ว่าโบกินอันดิบเดอร์นี่บรรยากาศเนะาะดิบดิบแบบดิบๆสด

หน่วนหนวนเลยนะดีกับข้าวฉันบาท่ามันกับข้าเจ้าพี่กับข้าน่ะนี่นี่ขับเครื่องเกล้มนีงกินกับข้าหรอ เตียงนอนนะเมื่อกี้ลืมทายเบิร์กมีพันไปห้านาทีแล้วเขียงมับเขียงมับเอาคือว่าเอาบางเซ็ปิดคลิปเด้อคลิปเนี้ยเอามันจะยากเกินว่ะโอเคเอาข้อลาไปก่อนเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายอโทษขออภัยผู้ที่บุกินซินดิบบ๊ายบายเนาะ